นะคะ
เอาลองเบิ่งตัว
เดี๋ยวไปซ้อมแลนกันก่อนค่ะสัน
ไปทางไหนบัดนี้
ไปแลนอยู่มมสค่ะที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
เอาค่ะไป ค่ะ
มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะกำหนดจัดงานวิ่งแลนปั่นฝัน MSU Running 2024 ค่ะ สมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ และการเป็นทุนการศึกษาให้กับนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ รองศาสตราจารย์ดรประยุกต์ศรีวิไลผู้รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาสารคาม พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแถลงข่าวการจัดงานแลนปันฝัน MSU Running 2024 ค่ะ ที่จัดขึ้นอยู่อาคารบรมราชกุมารี มหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยรองศาสตราจารย์ดรประยุกต์ศรีวิไลค่ะ ได้กล่าวถึงการจัดงานแลนปันฝัน ว่าจัดต่อเนื่องเป็นเทือที่ 4 แล้ว ใส่มฤคมาศหรือว่าเป็นสัตว์สัญลักษณ์ประจำรุ่นกวาง ปีนี้พิเศษนะคะ เป็นการร่วมเหรียญครบ4รุ่น คือเสือดาวจามรีพุ่มมารินและกับมฤคมาศตามลำดับการเลี้ยงสัตว์สัญลักษณ์ประจำรุ่นของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ทีมงานการออกแบบนะคะ ทั้งเสือวิ่งเหรียญโหลรางวัลมาจากน้องฝันฝัน หรือว่าเป็นกวางน้อยค่ะ
ค่ะ
กวางน้อยแสนสนน่ารักสดใส ที่สิเชิญชวนพี่ๆน้องๆไปร่วมผจญภัยสร้างความสนุกสนานสัมผัสพื้นที่สวยงามภายในมหาวิทยาลัยค่ะ และก็รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะกสิมอบให้กับโรงพยาบาลสุทธาเวชมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยรองรับการขยายการบริการแก่นิสิตบุคลากรและกับประชาชน และการร่วมถึงเป็นทุนการศึกษาให้กับนิสิต อยากเชิญชวนนะคะ ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันบุคลากร ชาวจังหวัดมหาสารคามและกับพี่น้องประชาชนผู้ที่สนใจไปสมัครวิ่งแบ่งปันร่วมกันในเทื่อนี้ค่ะ
ค่ะ ทางด้านผู้ซอยศาสตราจารย์ดรมนฤดีเชาวรัตน์ค่ะ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานิสิตและกิจการสภา เพิ่นก็ได้บอกนะคะว่ากิจกรรมแล่นปันฝัน MSU Running 2024 เนี่ยเป็นความร่วมมือของบุคลากรและการนิสิตทั้ง 19 คณะค่ะ รวมไปถึงสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่อยากเชิญชวนทุกคนค่ะมาสร้างเสริมสุขภาพที่ดีไปนำกันนะคะ แล่นแบ่งปันซอยเหลือผู้ป่วยพร้อมนะคะรวมไปถึงนิสิตที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม 2567 นี้นะคะ ถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะ ที่สิปลุกพลังให้ทุกคนมาใส่ใจสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย เริ่มต้นจากการย่างนี่แหละค่ะ เดินวิ่งนี่แหละเพื่อสุขภาพเนาะค่ะ ให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ กิจกรรมแล่นปันฝัน MSU Running 2024 เนี่ย มีจุดสตาร์ทและก็จุดเข้าเส้นชัย finish เนี่ยค่ะ อยู่ที่สนามกีฬากลาง1สนามฟ้า ข้างอาคารพละศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ระยะค่ะพี่นิชาคุณผู้ชม ระยะแรกก็คือ fun run
ค่ะ
5 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มีมินิมาราธอนอีก 10 กิโลเมตรค่ะ เริ่มรับสมัครตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook นะคะ เพจ MSU Running นะคะ เป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ MSU Running ค่ะ
ค่ะ
พี่นิชาต้องไปนำแล้วล่ะค่ะ
<laughs>
ในฐานะศิษย์เก่า
สิไปสมัครอยู่ค่ะ
<laughs> ค่ะ